เข้าสู่ชั่วโมงของอสมทเพื่อชุมชนนะคะ ช่วงที่นี่ Phatthalung นะคะ กับจ๊ะจ๋ากฎชนิพานิลเขตค่ะ ดูแลคุณผู้ฟังกันนะคะหนึ่งชั่วโมงกับเพลงร่วมสมัยนะคะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะได้รับเกียรติจากนางทัตพรคงเพชรนะคะ ขนส่งจังหวัด Phatthalung นะคะมาร่วมดำเนินรายการกันด้วยนะคะ แล้วก็มาแนะนำในส่วนกิจกรรมต่างๆขนส่งในเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าในเรื่องของเอ่อการเดินทางแล้วก็ต่างๆเนี่ยก็คือต้องต้องเกี่ยวกับขนส่งกันอย่างแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจ๊ะจ๋าค่ะ
ค่ะ <laughs> สวัสดีท่านหัวหน้านะคะ วันนี้ได้รับเกียรตินะคะ ยินดีมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาแจ้งในส่วนของการดำเนินการของกิจกรรมของขนส่งนะคะ ทุกปีนี้ก็คือแบบมีบทบาทมากเลย เพราะว่าหลายเรื่องเพราะว่าในเรื่องการขนส่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางหรือว่าเกี่ยวกับรถที่ใช้บนท้องถนนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตามแผนของกระทรวงคมนาคมแล้วเนี่ยได้กำหนดแผนไว้ในเรื่องของแผนการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยรองรับการเดินทางของประชาชนน่ะนะคะ
ค่ะ
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
ค่ะ
ทางกระทรวงคมนาคมของเราก็ได้กำหนดเป้าหมายไว้ว่าเพื่อให้ประชาชนเดินทางถึงที่หมายด้วยความสะดวกและก็ปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยหัวข้อรณรงค์ในปีนี้นะคะกำหนดหัวข้อรณรงค์ไว้ว่าเดินทางสะดวกปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยมีอยู่มาตรการหลักอยู่ สาม มิติแล้วก็ สอง แผนนะคะ ซึ่งมิติแรกก็คือมิติอำนวยความสะดวกในการเดินทาง มิติที่สองก็คือมิติอำนวยความปลอดภัยในการเดินทาง แล้วก็มิติที่สามก็คือมิติด้านการควบคุมโควิด สิบเก้า ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ เอ่อ เราต้องดูแลหมดเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกี่ยวกับเหมือนรถ รถโดยสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ค่ะ เราได้กำหนดแผนมาว่าในเรื่องของการอ่าดูแลความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัยให้กับผู้โดยสาร โดยได้มีการกำหนดแผนด้านการอำนวยความสะดวกแล้วก็แผนทางด้านความปลอดภัยมาด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในช่วงของก่อนหน้านี้อะค่ะ
ค่ะ
ตอนในช่วงที่โควิด สิบเก้า อะค่ะ ระบาดรุนแรง ณ ตอนนั้นอะเรามีมาตรการ เอ่อ อะไรนะ มีการเตรียมพร้อมอยู่แล้ว แล้วก็ณตอนนี้อะก็เหมือนกับว่าโควิดก็จะกลับมาอีกครั้ง อันนี้มีการแบบได้พูดคุยเพิ่มเติมกับผู้ประกอบการเกี่ยวกับการนำรถขนส่งอะไรแบบนี้ด้วยไหมคะ
อ่า อ่าในเรื่องของมาตรการโควิด สิบเก้า เราก็ยังคงมาตรการอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือการเว้นระยะห่าง
ค่ะ
แต่การเว้นระยะห่างของเรานี่เมื่อก่อนตอนที่โควิด สิบเก้า เกิดขึ้นมาใหม่ๆ นี่จะ
ค่ะ
ลักษณะการนั่งรถโดยสารจะเป็นตัวเว้นตัวหรือว่าเป็นระบบไขว้ แต่ณขณะนี้การนั่งของผู้โดยสารสามารถที่จะนั่งชิดกันได้เบาะแต่ละที่นั่งสามารถนั่งชิดติดกันได้เลย
อืม ค่ะ
แต่ว่าจะต้องมีการสวมใส่แมสตลอดการเดินทางเช่นเดิมค่ะ
อา
รวมทั้งพนักงานขับรถด้วยอันนี้เราก็จะตรวจสอบควบคุมกันอยู่แล้วก็กำชับกับผู้ประกอบการขนส่งให้ดูแลตรงนี้ไว้ค่ะในเรื่องของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของทางด้านความปลอดภัยทางด้านความปลอดภัยเนี่ยทางสำนักงานขนส่งจังหวัด Phatthalung นะคะซึ่งอยู่ภายใต้ของกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมด้านความปลอดภัยเนี่ยเราก็จะมีการจัดเจ้าหน้าที่ซึ่งทุกจังหวัดของสำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
จะมีจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปประจำณสถานีขนส่งผู้โดยสารซึ่งของจังหวัด Phatthalung เราเนี่ยก็จะมีสถานีขนส่งผู้โดยสารอยู่ที่เดียวก็คือสถานีขนส่งผู้โดยสารเฉลิมพระเกียรติ นะคะ
อืมค่ะ
อันนี้เราก็จะจัดเจ้าหน้าที่ไปประจำอยู่
ค่ะ
ตลอดช่วงระยะการเดินการให้บริการของรถโดยสารเลยเราจะเริ่มมันตั้งแต่หกโมงเช้าที่มีรถโดยสารเริ่มวิ่งเข้ามาให้บริการในสถานีขนส่งผู้โดยสาร
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเจ้าหน้าที่เราเข้าไปนั่งปฏิบัติงานตรงนี้เรามีหน้าที่อะไรที่จะต้องดูแลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะต้องตรวจสอบความพร้อมของรถตรวจสอบความพร้อมของพนักงานขับรถ
อืม ค่ะ
ตรวจสอบความพร้อมของรถเราตรวจดูอะไรเราก็ต้องตรวจดูหนึ่งถังดับเพลิง
ค่ะ อืม
ดูค้อนทุบกระจกดูการเสียภาษีดูระบบอ่า
ค่ะ
จี พี เอส มีการเชื่อมต่อกับระบบ จี พี เอส หรือไม่ดูยางดูลักษณะอุปกรณ์ส่วนควบให้ครบถ้วนถูกต้อง
อืม ค่ะ
ที่สำคัญก็คือจะต้องดูถึงทางออกฉุกเฉินว่าจะต้องไม่มีสิ่งของไปวางติดอยู่กับหรือว่ากีดขวางในช่องทางออกฉุกเฉินนะคะอันนี้ก็จะให้ความสำคัญโดยผู้ตรวจการของเราจะเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการที่จะตรวจความพร้อมของรถ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในการตรวจความพร้อมของพนักงานขับรถ การตรวจความพร้อมของพนักงานขับรถเราก็จะดูหนึ่งดูใบอนุญาตมีใบอนุญาตถูกต้องไหม
ค่ะ
ตรวจวัดแอลกอฮอล์ไหมต้องมีการดูตรงนี้ดูถึงการแต่งกายดูสมุดคู่มือผู้ประจำรถเพราะว่าลักษณะในการขับรถเนี่ยผู้พนักพนักงานขับรถจะต้องขับรถติดต่อกันเนี่ยสี่ชั่วโมงพักครึ่งชั่วโมงแล้วขับต่อได้อีกสี่ชั่วโมงวันหนึ่งพนักงานขับรถจะต้องขับได้ไม่เกินแปดชั่วโมงนี่คือลักษณะแบบนี้เราก็จะควบคุมด้วยสมุดคู่มือผู้ประจำรถด้วยค่ะอันนี้ในการตรวจสอบนะคะ
อืม ค่ะอ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ในเรื่องของการใช้รถบน อ่า เกี่ยวกับ
ตรวจตรวจสอบตรวจความพร้อมของพนักงานขับรถแล้วก็รถโดยสารค่ะ
อ่า อา ค่ะ ที่ผ่านมานี่มีแบบ ปฏิบัติแบบผิดบ้างไหมคะ
อ่าก็มีบ้างค่ะก็มีบ้างแล้วก็ตักออกใบสั่งไป
มีบ้าง อา
อ่าที่พบเจอมาก็คือว่าอ่า บางครั้งรถโดยสารไม่เพียงพอพอรถโดยสารไม่เพียงพอผู้ประกอบการอาจจะนำรถเข้ามา โดยที่เป็นลักษณะนอกเส้นทาง
อา
ลักษณะนอกเส้นทางลักษณะแบบนี้จะต้องมีใบอนุญาตที่ถูกต้องในการที่จะนำรถนั้นมาวิ่งนอกเส้นทาง ก็จะมีลักษณะแบบนี้ที่แบบเข้ามาแล้วไม่มีใบนอกเส้นทาง เราก็จะดำเนินการไม่ให้ประชาชนเดือดร้อน ก็จะออกใบสั่งให้เขาไปก่อน แล้วเขาก็สามารถที่จะใช้รถนั้นได้ภายในเจ็ดวัน
อ๋อค่ะ
ลักษณะแบบนี้ค่ะ
แต่จุดรับผู้โดยสารเมื่อกี้ที่ท่านหัวหน้าบอกก็คือจะมีเพียงจุดเดียวใช่ไหมคะ
สถานีขนส่งผู้โดยสารของเราที่นี่จะมีสถานีเดียวค่ะ ก็คือสถานีขนส่งผู้โดยสารเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
แต่ในการจุดจอดระหว่างทางนี้มันอยู่ในเงื่อนไขของใบอนุญาตประกอบการอยู่แล้วว่าเขาจะจอดตรงไหน
อ๋อ
เพราะว่านี้กำหนดอยู่ในเงื่อนไขของใบอนุญาตประกอบการขนส่งรถโดยสาร
ค่ะ
ทั้งหมวดสองและหมวดสามนะคะ
ค่ะอ๋อ
ซึ่งหมวดสองก็คือท่านผู้ฟังอาจจะอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องรถหมวดสองหรือว่าบางท่านเข้าใจอยู่แล้วก็ต้องขอบคุณที่ทราบข้อมูล
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าบางท่านที่ไม่ไม่ยังไม่ไม่ทราบข้อมูลของรถหมวดสองตรงนี้รถหมวดสองก็คือรถที่วิ่ง center ออกมาจากกรุงเทพแล้วก็ออกมาต่างจังหวัดอย่างเช่นกรุงเทพ Phatthalung กรุงเทพหาดใหญ่กรุงเทพสงขลากรุงเทพสตูลกรุงเทพนครศรีธรรมราช
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้ก็คือรถหมวดสองซึ่งผู้ประกอบการขนส่งก็คือบริษัทขนส่งจำกัด
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นลักษณะที่เป็นผู้ประกอบการขนส่งเจ้าเดียวที่เป็นรถหมวดสองนะคะถ้าจะมีรถร่วมบ้างก็แล้วแต่ว่ารถรถบริษัทไหนจะเข้าไปร่วมกับบขส.แต่เจ้าของผู้ประกอบการเส้นทางผู้ประกอบการตรงนี้เป็นเส้นทางของบริษัทขนส่งจำกัดแต่ถ้าเป็นรถหมวดสามอย่างเช่น
ค่ะ อืม
ภูเก็ตหาดใหญ่ Phatthalung ตรัง Phatthalung นครศรีลักษณะที่ภูมิภาคเชื่อมต่อระหว่างภูมิภาคแบบนี้ค่ะระหว่างจังหวัดจังหวัดรถหมวดสามเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้ประกอบการที่ไม่ใช่บริษัทขนส่งจะเป็นผู้ประกอบผู้ประกอบการที่เป็นเอกชนของเขาเลยอาจจะมีบางเส้นทางที่เป็นของบริษัทขนส่งบ้างเนี่ยค่ะเป็นข้อมูลแบบคร่าวๆสำหรับในการปูพื้นให้เข้าใจไปด้วยกันนะคะ
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วที่ผ่านมานี่มีมีพบปัญหาไหมคะเหมือนกับว่าผู้โดยสารเหมือนเหมือนรับผู้โดยสารเกินกำหนดที่นั่งอะไรอย่างเงี้ย
ในกรณีที่ผู้โดยสารเกินจำนวนที่นั่งถ้าหากว่ารถโดยสารเข้ามาให้บริการณสถานีขนส่งผู้โดยสาร
ค่ะ ค่ะ
ในเส้นทางนั้นๆผู้ตรวจการของเราจะขึ้นดูด้วยค่ะเพราะว่า
อืม
จำนวนที่นั่งผู้โดยสารจะต้องไม่เกินจำนวนผู้จำนวนเบาะที่นั่งในแต่ละ
ค่ะ
แต่ละลักษณะประเภทรถของนั้นๆอย่างเช่น
ค่ะใช่
คันนี้รับได้ยี่สิบที่นั่งจะต้องไม่เกินยี่สิบที่นั่งประเภทแบบยืนไปนี่เราจะไม่ให้ออกจากสถานีขนส่งผู้โดยสาร
อา
ค่ะ
แล้วมีการกำหนดราคานี่เราเป็นคนกำหนดไหมคะราคาโดยสาร
ราคาอัตราค่าโดยสารเป็นมติคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกส่วนกลางเป็นผู้กำหนดค่ะ
อ๋อ
สำนักงานขนส่งจังหวัด Phatthalung ในกรณีที่ มีอำนาจในการกำหนดอัตราค่าโดยสาร เราจะกำหนดอัตราค่าโดยสารได้เฉพาะรถหมวดหนึ่งกับรถหมวดสี่ซึ่งเป็นอำนาจของคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกประจำจังหวัด ซึ่งมีท่านผู้ว่าเป็นประธานโดยตำแหน่งอยู่แล้วนะคะ รถหมวดหนึ่งก็อย่างเช่นรถตุ๊กๆบ้านเรา
อา
อันนั้นแหละค่ะคือรถหมวดหนึ่งก็คือรถเนี่ยตุ๊กๆนะคะตุ๊กๆสี่ล้อภายในจังหวัดภายในเขตเทศบาลค่ะ
ค่ะ ภายในจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย อา
นั่นแหละคือเขาเรียกเขาเรียกรถหมวดหนึ่งซึ่งที่นี่ก็มีอยู่
ค่ะ
ส่วนรถหมวดสี่ก็อย่างเช่นรถสองแถว
อืม
Phatthalung ควนขนุน Phatthalung ป่าพยอม
ยังมีอยู่ <chuckles>
Phatthalung ทะเลน้อยอะไรเงี้ยค่ะนี่คือรถหมวดสี่
อืม
รถหมวดหนึ่งรถหมวดสี่ตรงนี้การกำหนดอัตราค่าโดยสารเป็นการกำหนดโดยมติของคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกประจำจังหวัดค่ะ
ค่ะ อื
ค่ะ
ม เพิ่งทราบเหมือนกัน เพราะบางทีว่าขึ้น อ่า อะไรนะ เราฝากเอกสารข้ามจังหวัดไป เอ๊ะ ทำไมราคามันพอ ๆ กับที่นั่งเลย อะไร อย่างเงี้ย เราก็เลยสงสัย เอ๊ะ ตรงไหนเป็นคนกำหนดราคาหรือเปล่า อะไร <chuckles>
อันนี้กรณีที่ฝากเอกสารอย่างเช่นการฝากเอกสารอันนี้เป็นรายได้ส่วนหนึ่งนะของผู้ประกอบการเขาณขณะนี้นะคะเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่มีแบบนี้มากนักแต่ณขณะนี้นี่ที่เห็นก็คือว่าจะเป็นการฝากส่งพอฝากส่งเนี่ยอำนาจไม่ได้อยู่ที่ขนส่งก็คือผู้ประกอบการเขาก็จะคิดออกมาว่าเออถ้าเป็นซองสีน้ำตาลก็คิดราคาเท่านี้นะถ้าเป็นกล่องก็คิดราคาเท่านี้นะอะไรลักษณะแบบนี้
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อ๋อ กำหนดของเขาเอง ค่ะ อ๋อ
อำนาจของเราเนี่ยก็จะดูที่อัตราค่าโดยสารค่ะ
อ๋อ <chuckles> จะได้เข้าใจ
<laughs> กับการลดหย่อนค่ะ
<laughs> ก็เหมือนกับว่า เออ เผื่อบางครั้งรถก็อาจจะไม่ได้เต็มทุกที่นั่ง ใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนเป็น่การช่วยเหลือผู้
ใช
ผู้ประกอบการเขาไปด้วย
ใช่ค่ะคือบางครั้งผู้ประกอบการเขาอาจจะมีรายได้ตรงนี้เข้ามาเป็นส่วนเสริมรายได้ของนิดนึงแต่อย่าให้ผู้โดยสารเดือดร้อน
อา อื ม ค่ะ
อ่าค่ะอย่าให้ผู้โดยสารเหมือนความรู้สึกว่าเอ๊ะมีอะไรมาอยู่ข้างๆฉันอยู่ตลอดเวลาอะไรลักษณะนี้คือถ้าหากผู้โดยสารเห็นแล้วผู้โดยสารมีความเดือดร้อนผู้โดยสารอยากจะร้องเรียนก็โทรมาได้ที่หนึ่งห้าแปดสี่
ค่ะ
นะคะที่เบอร์โทรหนึ่งห้าแปดสี่ถ้าหากว่าผู้โดยสารอยู่ในพื้นที่ณขณะที่โทรศัพท์อยู่ในพื้นที่ของจังหวัด Phatthalung ไม่ว่าจะเป็นอำเภอไหนของจังหวัด Phatthalung เมื่อกดหนึ่งห้าแปดสี่ หนึ่งห้าแปดสี่ก็จะมา มีสัญญาณเตือนอยู่ที่เสียงดังขึ้นที่สำนักงานขนส่งจังหวัด Phatthalung แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ที่ผู้โดยสารไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของจังหวัด Phatthalung อย่างเช่นเดินทางแล้วและไปอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดตรัง
ค่ะ
แล้วกดหนึ่งห้าแปดสี่เบอร์โทรหนึ่งห้าแปดสี่อยากจะร้องเรียนหนึ่งห้าแปดสี่ว่าเอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ว่าเออคนขับรถมีขับรถประมาทหน้าหวาดเสียวอะไรอย่างนี้
อืม อา
เมื่อกดหนึ่งห้าแปดสี่ถ้าหากอยู่ในพื้นที่ในความรับผิดชอบของจังหวัดตรังหนึ่งห้าแปดสี่ตรงนั้นก็จะไปดังที่จังหวัดตรังค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ลักษณะแบบนี้
เผื่อเจอนะคะในช่วงนี้ เพราะอาจจะเร่งรีบรับ อ่า อะไรนะ ผู้โดยสารด้วยแล้ว
ผู้โดยสารค่ะ
แล้วก็อาจจะทำแบบไม่ ไม่ ไม่ถูกต้องเท่าที่ควร หรือว่า เอ๊ะ ไม่ผิดใจอะไรก็โทรไปเลยนะคะ
อืม
หนึ่งห้าแปดสี่
ค่ะโทรที่หนึ่งห้าแปดสี่ได้ค่ะ
ใช่ จะไปเจอที่ขนส่งใดขนส่งหนึ่งแล้ว <chuckles> จังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง
ใช่ถ้าหากว่าอยู่ในพื้นที่จังหวัด Phatthalung ก็จะเจอกับหนึ่งห้าแปดสี่ของจังหวัด
<chuckles>
Phatthalung ไปอยู่นครศรีไปอยู่ในเขตพื้นที่ของ อำเภอทุ่งสงกดหนึ่งห้าแปดสี่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอทุ่งสงก็จะไปเป็นหนึ่งห้าแปดสี่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
ค่ะเป็นแบบนี้
รบกวนสอบถามหัวหน้านิดหนึ่งค่ะ ในเรื่องของการต่อภาษีออนไลน์อะค่ะ ที่บางทีเราเห็นทาง ทาง อ่า อะไรนะ โซเชียลที่เขาโพสต์ โพสต์กันว่า ถ้าเกิน เอ่อ รถเกิน เจ็ด ปี สามารถที่จะต่อออนไลน์ได้ เหมือนเราไปตรวจสภาพก่อน แล้วเราไป
ใช่
ต่อออนไลน์
ใช่
อะไรแบบนี้
ใช่
เข้าใจถูกใช่ไหมคะแบบนั้น?
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องถูกต้องเดี๋ยวนี้เป็นบริการใหม่ service ใหม่ของเราก็คือให้มีการชำระภาษีผ่านทางระบบออนไลน์แต่ว่าถ้าหากว่ารถที่ตรวจรถยนต์รถเก๋งอย่างนี้ก็คือเจ็ดปีนะคะรถมอเตอร์ไซค์ก็ห้าปีต้องผ่านการตรวจสภาพรถมาถึงจะชำระภาษีได้
ค่ะ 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 ออนไลน์
ออนไลน์ค่ะ
แล้วก็ แล้วตัวใบ อ่า อะไรนะ ป้ายอะค่ะ เราก็ทางขนส่งส่งมาหรือว่ายังไงคะหรือว่ายัง่ไง?
อาป้ายนี่ทางขนส่งจะส่งไปให้ทางไปรษณีย์ค่ะ
อ๋อ จ้ะ ก็เลย อืม ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ แล้ว พ เอ่อ ป้ายเราจะได้ ณตอนไหนใช่ไหม
ป้ายวงกลมเขาจะส่งให้
อ๋อ แต่ถ้าอยู่ใกล้ ๆ ก็ไปต่อที่ขนส่งน่าจะดีกว่านะ
ก็จะได้เลย
<laughs> น่าจะดีกว่าไม่ต้องรอนะคะ
<laughs> ค่ะก็จะได้เลยค่ะ
อันนั้น อืม แล้วก็ในส่วนของใบขับขี่ ณ ตอนนี้อะค่ะ ยังมีแบบอบรมออนไลน์เหมือนช่วงโควิดหรือเปล่า หรือว่าต้องไป
อบรมออนไลน์ค่ะแล้วเราเปิด
อ๋อ
walk in ด้วย
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าท่านอธิบดีนะคะท่านจิรุตวิสารจิตท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็ได้ให้นโยบายว่าให้ทุกจังหวัดเนี่ยเปิด
ค่ะ
walk in ให้กับประชาชนได้ด้วยในกรณีที่เป็นการต่ออายุนะคะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเป็นการขอใหม่ถ้า walk in เข้าไปก็ต้องไปถึงสำนักงานไม่เกินเก้าโมงอย่างช้าสุดไม่เกินเก้าโมงและเราจะเปิดรับใหม่ในทุกวันจันทร์พุธศุกร์สามวันนี้นะคะสามวันนี้
อืมค่ะ อืม
แต่ walk in ของเรามีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้าหากว่าคืออันดับแรกเนี่ยเราจะเปิดให้กับผู้ที่จองคิวมาในระบบก่อนถ้าหากผู้ที่จองคิวในระบบสมมุติว่าเราเปิดไปแล้วยี่สิบรายเขาจองคิวมาเต็มยี่สิบรายแต่เมื่อถึงเช้าของวันที่เขาจองคิวมาแล้วนั้นมาไม่ครบ
อาค่ะ อา
ก็จะมีพื้นที่ว่างพอมีพื้นที่ว่างตรงนี้คนที่
ค่ะ
walk in เข้าไปก็สามารถจะมาแทนได้
อื
ลักษณะเป็นแบบนี้
ม ค่ะ
ค่ะ
ก็สะดวกดีนะคะ เพราะว่าในช่วงโควิดก็ได้แบบใช้บริการส่วนนี้กันด้วย
ค่ะ ใช่ใช่
แล้ว วันนั้นก็คือเราก็อ่านไม่ ไม่ละเอียดสักเท่าไร แล้วก็ไม่ได้จอง <laughs> แต่
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ walk in ก็ไปได้ค่ะ
<chuckles> แต่ไปใช่ ใช่ค่ะ ไปที่
แต่ว่าต้องไปตามเงื่อนเวลานะคะ
ใช่ค่ะ วันนั้นก็ไป ไปเช้านะคะหัวหน้า แล้วก็ เอ่อ เจ้าหน้าที่บอกว่าได้จองไว้ไหม เราก็บอก อา เราไม่ได้อ่านละเอียด เราก็เลยก็บอกว่า
ค่ะ
อา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูให้ ก็น่าจะมีคนไม่ได้ไปครบตามจำนวน ก็เลยได้ต่อใบอนุญาตขับขี่ไป
ค่ะ
แต่พอทำแบบเป็นออนไลน์ ได้รับการอบรมแบบออนไลน์แบบนี้ก็สะดวกให้กับผู้ เอ่อ ผู้ขับขี่เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนถ้าไปต่อใบขับขี่นี่แบบไปกันทั้งวันเลยเนาะ
ใช่เดี๋ยวนี้เราอยู่ที่บ้านเราก็สามารถจะอบรมเอาหลักฐานการอบรมแคปหน้าจอมาแล้วไปถึงก็ไปแสดงที่โน่นแล้วทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายออกใบเสร็จ
<chuckles> ค่ะ อา
ก็ได้ใบอนุญาตไปได้เลยก็สะดวกเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
สำหรับในรุ่นวัยของอายุอ่ ผู้ได้รับใบอนุญาตที่สามารถจะเรียนรู้ในเรื่องของโซเชียลได้
ค่ะ
แต่อีกรุ่นวัยหนึ่ง <laughs> อีกรุ่นวัยหนึ่งเราก็เปิด walk in ให้เขาได้ค่ะ ถ้าหากว่าไม่สะดวกในการที่จะใช้โซเชียล
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันมีไหมคะที่ เอ่อ อันนี้ก็เป็นข่าวเหมือนกัน เราก็ดูใน Social เยอะเหมือนกันนะคะ ที่ว่าเหมือนกับว่าผู้ขับขี่ที่มีอายุแบบเยอะ ๆ แล้วเขาจะไม่ต่อให้นี่จริงไหมคะ หรือว่ายังไง?
ไม่ค่ะ เรากำหนดอายุขั้นต่ำ
อา
แต่เราไม่กำหนดอายุขั้นสูง
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเขาไม่ต่อให้ ไม่ใช่ว่าทางขนส่งไม่ต่อให้
แต่มันมีตลอดชีพด้วยนะคะรุ่นเก่า
มี ใช่ค่ะ ตลอดชีพเรายกเลิกไปแล้วตั้งแต่ปีสี่หก
ๆ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เรามีการยกเลิกใบอนุญาตตลอดชีพ
ใช่
แล้วก็นำใบอนุญาตส่วนบุคคล ห้า ปีเข้ามาแทน
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ถือใบอนุญาตตลอดชีพ
อา
ซึ่งอาจจะได้รับใบอนุญาตตลอดชีพสักปี สามหนึ่ง ปี สามสาม ปี สี่ห้า เขาก็ยังได้ตลอดชีพเหมือนเดิม
ใช่
อ่า แต่ตั้งแต่ปี สี่หก ขึ้นมาเป็นต้นมาจนถึงณปัจจุบันเนี้ย เราไม่ออกใบขับขี่ตลอดชีพให้กับคนที่จะมาขอใบขับขี่ตลอดชีพอีกแล้ว ยกเว้นว่าเขามีอยู่ก่อนหน้านี้ แล้วเกิดตลอดชีพเขาสูญหายไป
อืม อา
หรือตลอดชีพนั้นเขาเปลี่ยนชื่อ เขาเปลี่ยนนามสกุล เขาเปลี่ยนที่อยู่
ค่ะ
เขามาขอทำใบแทนใหม่ พอมาขอทำใบแทนใหม่ เขาก็ยังได้ตลอดชีพเหมือนเดิม
อืม
อืม
รู้ไหมจ๋าเป็นรุ่นที่แบบว่ากำลังจะได้ตลอดชีพแล้วหัวหน้า
<laughs>
แล้วก็เขามอมไปต่อเขาก็บอกว่าไม่ได้แล้วค่ะน้องน้องห้าปี
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้
อีกนิดเดียว <chuckles>
ใบขับขี่เดี๋ยวนี้เป็นสมาร์ทการ์ด แต่ถ้าจะให้เป็นแบบคลาสสิกหน่อย
ค่ะ
ดูขลังหน่อย ต้องเป็นตลอดชีพแบบกระดาษค่ะ <laughs>
<chuckles> ใช่ <chuckles> อืม เสียดายมากตอนนั้นแบบอีกนิดเดียวครั้งเดียวละกำลังจะไปต่อแล้วเขาบอกว่าไม่ได้แล้วแหละ
ค่ะ
ต้องเป็นแบบห้าปีต่อครั้งหนึ่งก็อบรมทุกครั้งทุกครั้งแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ก็เสียดายมาก <chuckles> เสียดายมาก <chuckles>
แต่ ความแตกต่างของใบขับขี่ตลอดชีพแบบกระดาษกับแบบสมาร์ทการ์ดนี่แตกต่างกันในเรื่องของการใช้ประโยชน์นะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของใบขับขี่ตลอดชีพเนี่ย คือทั้งสองทั้งแบบแบบกระดาษกับแบบสมาร์ทการ์ดเนี่ยเป็นตลอดชีพเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ใบขับขี่ตลอดชีพที่เป็นกระดาษโดยการแปะรูป แล้วก็สแตมป์ตราราชรถ
อา
แล้วก็นายทะเบียนเซ็นน่ะ
ค่ะ
อันนั้นจะใช้อยู่เฉพาะในประเทศไทยได้เท่านั้น
อา
แต่ใบขับขี่ที่เป็นสมาร์ทการ์ดแล้วก็ในใบขับขี่มี backdrop ด้านหลังเป็นสัญลักษณ์ของเขาอกทะลุ
ค่ะ
ซึ่งเป็นกราฟิกเหมือนกับป้ายประมูลเลขของเรา back backdrop ของเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ด้านหลังของใบขับขี่นะคะ
ค่ะๆ
เป็นรูปเนี้ยเป็นรูปเดียวกันเนี่ย ใบขับขี่สมาร์ทการ์ดเนี้ยสามารถใช้ได้ในแถบอาเซียนนะ
อ๋อ
ยกเว้นญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นนี่ต้องมาทำอินเตอร์เท่านั้น ญี่ปุ่นถึงจะรับ ญี่ปุ่นจะไม่รับสมาร์ทการ์ด
ค่ะ อืม เอาแค่บ้านเราให้ผ่านก่อนอะเนาะ
อืม ค่ะ ใช่ใช่
<laughs>
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วหัวหน้ามีอะไรเพิ่มเติมฝากให้กับคุณผู้ฟังกันบ้างไหมคะช่วงนี้
อ่า
กิจกรรมอะไรเพิ่มเติมของขนส่ง
กิจกรรม กิจกรรมขนส่งในช่วงปีใหม่นะคะกิจกรรมขนส่งในช่วงปีใหม่เหมือนกันกับทุกๆกิจกรรมในช่วงปีใหม่แล้วก็สงกรานต์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อันดับแรกเลยก็คือกิจกรรมที่เราจะจัดทางด้านของการอำนวยความสะดวก การอำนวยความสะดวกก็คือจัดรถเสริม
ค่ะ
เหมือนอย่างที่นำเรียนท่านผู้ฟังไปเมื่อกี้ว่ารถเนี่ยมันมีสองหมวด
อืม
คือหมวดสองกับหมวดสาม
ค่ะ
ในการจัดรถเสริมทางขนส่งก็ได้ทำหนังสือขอความร่วมมือไปยังผู้ประกอบการขนส่ง
ค่ะ
ทั้งผู้ประกอบการขนส่งรถหมวดสองโดยบริษัทขนส่งจำกัด
ค่ะ
และผู้ประกอบการขนส่งหมวดสามซึ่งมีบริษัทต่างๆที่ให้บริการอยู่นะคะ จัดรถเสริมให้เพียงพอกับความต้องการของผู้โดยสาร
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ได้ทำหนังสือขอความร่วมมือไปแล้วนะคะ
ค่ะ
อันดับที่หนึ่ง อันดับที่สอง แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ ผู้โดยสารเดินทางเยอะ อาจจะมีเรื่องร้องเรียน
ค่ะ
อาจจะมีเอ่อร้องเรียนขับรถผู้
อืม
อ่า พนักงานขับรถขับรถประมาทบ้าง อ่า มีผู้โดยสารเกินจำนวนเบาะที่นั่งบ้าง
ค่ะ
อ่า อ่า ผู้โดยสารพูดจา เอ้ยไม่ใช่ พนักงานขับรถพูดจาไม่สุภาพบ้าง อะไรอย่างนี้ก็สามารถร้องเรียนมาได้ที่โทรหนึ่งห้าแปดสี่
ค่ะ
อันนี้เราให้บริการอยู่ตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
อาจจะไปร้องเรียนที่สถานีขนส่งผู้โดยสารเฉลิมพระเกียรติเลยก็ได้ เพราะมีเจ้าหน้าที่นั่ง
อืมค่ะ
ตรวจสอบความพร้อมของรถและพนักงานขับรถอยู่แล้วตรงนั้น หรือไม่สะดวกตรงนั้นก็โทรไปที่หนึ่งห้าแปดสี่ได้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้รับเรื่องร้องเรียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ เนื่องจากว่า รถโดยสารทุกเส้นทางส่วนใหญ่แล้วจะต้องเข้าให้บริการรับส่งผู้โดยสารณสถานีขนส่งผู้โดยสาร สถานีขนส่งผู้โดยสารเฉลิมพระเกียรติเป็นสถานีที่ทางกรมการขนส่งทางบก โดยสำนักงานขนส่งจังหวัด Phatthalung ได้ถ่ายโอนภารกิจให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัด Phatthalung
อืม ค่ะ
เป็นผู้บริหารสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งนี้
ค่ะ
ดังนั้นทางสำนักงานขนส่งจังหวัด Phatthalung จึงได้ขอความร่วมมือไปอย่างท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด Phatthalung ว่าขอความร่วมมือในการตรวจสอบถึง ความพร้อมในการ
ค่ะ
ให้บริการกับผู้โดยสาร ไม่ว่าจะเป็นความพร้อมทางด้านสถานที่ลานจอดรถชานชาลา ความพร้อมเอ่อขอความร่วมมือจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ ตรวจสอบถึง แสงสว่างไฟฟ้ารปภกล้อง วี ไอ ซี ซี ไว้ด้วยนะคะอันนี้ได้ขอความร่วมมือไปยังท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
อืมค่ะ
Phatthalung ไปเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ อันนี้ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะคะ
ค่ะ
สำหรับทางด้านแผนความปลอดภัยค่ะ มาดูแผนทางด้านความปลอดภัย เมื่อกี้ก็ได้นำเรียนไปแล้วว่า เรามีจัดเจ้าหน้าที่ตรวจสอบความพร้อมของรถและพนักงานขับรถณสถานีขนส่งผู้โดยสารเฉลิมพระเกียรติ อันนี้นะคะตั้งแต่วันที่ก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า ด้วยซ้ำเพราะมีก่อนเจ็ดก่อนเทศกาลช่วงเทศกาลแล้วก็หลังเทศกาลอันนี้เราจัดเจ้าหน้าที่ประจำอยู่แล้วนะคะเป็นผู้ตรวจการนอกเหนือจากการจัดเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบความพร้อมของรถและพนักงานขับรถแล้วก็ตรวจสอบ
ค่ะ
จี พี เอส ตรงนั้นแล้วยังมอบหมายให้ให้เจ้าหน้าที่ตรวจจับความเร็วของรถซึ่งในการตรวจจับความเร็วของรถเนี่ยโดยอำนาจของพรบขนส่งแล้วเนี่ยจะสามารถตรวจจับความเร็วของรถได้ในกรณีที่เป็นรถจดทะเบียนตามพรบขนส่งเราไม่สามารถจะไปตรวจจับความเร็วของรถตามพรบจราจรได้ขอนำเรียนไว้ไว้ตรงนี้นะคะ
อืม ค่ะ อาค่ะ
พรบขนส่งคือรถอะไรพรบขนส่งก็คือรถโดยสารรถบรรทุก
ค่ะ
อ่าค่ะเราจะตรวจจับความเร็วของรถลักษณะประเภทนี้นะคะการตรวจจับความเร็วเราก็จะมีสองแบบอีกการตรวจจับความเร็วด้วยกล้องเลเซอร์ก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ผู้ตรวจการของเราที่ไปยิงกล้องอยู่ริมถนนนั่นแหละค่ะจะตรวจจับความเร็วของรถด้วยกล้องเลเซอร์อันนี้นะคะจะมีเจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ ว่าทำไมชัดจัง <laughs>
ทุกวัน <laughs> นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราตรวจจับความเร็วอีกก็คือตรวจจับความเร็วด้วยระบบของ จี พี เอส ซึ่งเรามีศูนย์บริหารจัดการเดินรถด้วยศูนย์ของ
ค่ะ
จี พี เอส อยู่ที่สำนักงานขนส่งจังหวัด Phatthalung ด้วยค่ะอันนี้เป็นการเป็นมาตรการทางด้านความปลอดภัย
ค่ะ อา
ค่ะ
เพื่อประชาชนโดยเฉพาะเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
แปลว่าไม่ได้พักเลยใช่ไหมคะ?
เอ่อเป็นเป็นที่เป็นที่ทราบกันไปหมดแล้วค่ะว่าขนส่งจะไม่ได้พักเลยไม่ว่าจะเป็นช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์หรือว่าช่วงวันหยุดต่อเนื่องเพราะเป็นนโยบายของกรมการขนส่งทางบกเรา
แบบวันหยุด <laughs> ค่ะ
ว่าถ้าหากว่าเอ่อรัฐบาลประกาศหยุดต่อเนื่องสามวันติดต่อกัน
นี่คืองาน
มีงานเข้า <laughs> ค่ะมีงานเข้า
<laughs> ไหน ๆ ก็จะถึงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้ว คราวนี้จะให้ท่านหัวหน้าอวยพรปีใหม่ให้กับคุณผู้ฟังที่กำลังติดตามรับฟังกันอยู่ในตอนนี้ แล้วก็เตือนในเรื่องของการเดินทางพี่น้องประชาชนไปด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ดิฉันนะคะในฐานะที่เป็นขนส่งจังหวัด
ค่ะ
Phatthalung นะคะนางทัศพรคงเพชรค่ะก็ขออำนวยอวยพรให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่านรวมทั้งผู้ฟังรับฟังคลื่นวิทยุอสมทเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบห้า
<laughs> ต้องมาบ่อย
เก้าสิบห้าต้องมาบ่อยแล้วค่ะเก้าสิบห้านะคะเมกะเฮิรตซ์นี้ตรงนี้นะคะ
ๆแล้วหัวหน้า <laughs> เก้าจุดเจ็ดห้า
สิบห้าจุดเจ็ดห้า
ค่ะ
นะคะเมกะเฮิรตซ์ตรงนี้เดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อฉลองเทศกาลปีใหม่กับครอบครัวให้อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ปลอดภัยในเรื่องของตลอดการเดินทางทั้งไปและก็กลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ นางทัตพรคงเพชรขนส่งจังหวัด Phatthalung นะคะ ที่มาให้ทั้งคำอวยพร แล้วก็รวมไปถึงการดำเนินงานของขนส่งจังหวัด Phatthalung นะคะ ยังมีเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันด้วย เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเราก็ยังเจอกันอีกใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เออ
จริงๆเร็วๆนี้อยากจะมาเดี๋ยวให้พอหาช่วงจะมาพูดให้กับเล่าให้กับท่านผู้ฟังทางคลื่นวิทยุ
อามาได้ค่ะมาได้
เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะคะครั้งนี้พูดชัด
ค่ะ <laughs>
เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า อสมทตรงนี้นะคะว่าได้
ค่ะ
ได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับการประมูล
อ่าใช
เลขทะเบียนรถของเรานะคะ
่
ประมูลป้ายทะเบียนรถกระบะหรือว่าปิกอัพหมวดอักษรบบรัก Phatthalung ต้องใช้ป้าย
ค่ะ
Phatthalung นะคะ ภาษีจะได้เข้ามาบำรุง Phatthalung ใช่ค่ะ
จับประมูลแล้วด้วยนะ แต่ว่ายังไม่มีรถก็เลยฝากไว้ที่ขนส่ง
ประมูลไว้ได้ค่ะ ประมูลแล้วให้เป็นของขวัญปีใหม่ได้เลยนะคะ
ประมูลไว้แล้ว
เป็นทรัพย์สิน
ประมูลไว้แล้วยังอยู่ที่ขนส่งเลยค่ะ หารถก่อนเดี๋ยวหารถก่อน
<laughs> ได้ค่ะ ซึ่งกุมภายี่สิบห้า กุมภานี้ก็จะมีการประมูลป้ายทะเบียนรถสดรถสวย ซึ่งเป็นป้ายทะเบียนของรถกระบะปิกอัพค่ะ หมวดบบเดี๋ยวจะได้มาประชาสัมพันธ์ให้กับทุกๆท่านที่ได้รับฟังทางคลื่นวิทยุแห่งนี้ได้รับทราบด้วยกันนะคะ
ค่ะ ได้ ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ โอกาสหน้าเดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ขอบคุณท่านหัวหน้ามากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ